ข่าวบัคคันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่องานนี้ชาวเน็ตเชียร์เอลเซ่ตัวจริงผู้ดีก่อนแรชฟอร์ดดีกว่าไหม เมื่อการนี้แฟนบอลทีมชาติอังกฤษทางโซเชียลมีเดียเข้าไปกดโหวตผ่านเว็บไซต์ของ BBC Sport บอกว่าอยากเห็นเอเบเรชีเอลเซ่ออกสตาร์ทตำแหน่งหน้าซ้ายก่อนมาคับแรชฟอร์ดในศึกเวิลด์คัพ 2026 รอบสุดท้ายด้วยคะแนนเสียงกว่าเท่าตัวเลยนะ ซึ่งผลโหวตให้ตัวรุกจากอาร์เซนอลอยู่ที่ 64% ขณะที่หน้าริมเส้นฝั่งซ้ายของบาร์เซโลนามาอยู่ที่ 36% ในครั้งนี้เท่านั้น โดยเอลเช่ได้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในเกมที่สิงโตคำรามเอาชนะเซอร์เบียไป 2-0 ศึกเวิลด์คัพ 2026 รอบคัดเลือกนัดเมื่อวานนี้ โดยเขาลงมาเป็นตัวสำรองทำประตูได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ภาพรวมของดาวเตะอาร์เซนอลแสดงให้เห็นถึงตำแหน่งกองหน้าฝั่งซ้ายอย่างเป็นธรรมชาติ ทั้งความสามารถในการหลบหลีกคู่แข่ง ประสานงานกับจูดเบลลิงแฮมและก็พาบอลผ่านแนวรับทำให้อังกฤษนั้นมีความลื่นไหลที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อเทียบกับตอนแรชฟอร์ดยังคงเล่นอยู่ ซึ่งประตูที่ทำได้นั้นไม่ใช่แค่ความโดดเด่นส่วนบุคคลในครั้งนี้เท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการยันว่าตัวรุกในวัย 21 ปีรายนี้เข้ากับทีมชาติอังกฤษชุดนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมเพียงใดสถิติผลงานของเอลเช่ทำไป 1 ประตูยิงตรงกรอบ 2 ครั้งสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง 5 ครั้ง เลี้ยงกินตัว ด้วยชนะ 4 ครั้ง และก็ความแม่นในการจ่ายบอลอยู่ที่ 71% ในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้แรชฟอร์ดอยู่ๆก็โดนจ่อยซะอย่างนั้นนะฮะ สงสัยจะหมดความนิยมจริงๆแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงลือเลยนะผีเหล่สนใจอเดเยมี่หลังอนาคตที่ไม่แน่นอนของดอร์ทมุนด์โดยมีการรายงานข่าวบอกว่าแมนยูกำลังให้ความสนใจในตัวของคาริม อเดเยมี่หลังอนาคตของเขาที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับความที่ไม่แน่นอนในครั้งนี้ โดยดาวยิงในวัย 23 ปีพบกับปัญหาทั้งในและก็นอกสนาม หลังเขายิงหรือว่าแอสซิสต์ไม่ได้เลยตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา แถมความสัมพันธ์ของเขากับดิโก้โควัชกุนซือของทีมก็ไม่ค่อยสู้ดีนัก ถ้าย้อนไปเมื่อช่วง 25 ตุลาคม อาเดเยมี่นั้นขว้างขวดน้ำไปในทิศทางของม้านั่งสำรองในเกมที่ชนะโคโรน 1-0 และก็ถูกโควัชตำหนิผ่านสื่อหลังจากที่ทำแบบนั้น และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาในเกมเสมอกับฮัมสบวก 1-1 ก็มีจังหวะที่โควัชไม่พอใจการตัดสินใจของอเดเยมี่อีกตามเคย อย่างเห็นได้ชัดก่อนที่จะเปลี่ยนตัวเขาออกในช่วงนาทีที่ 66 และการรายงานข่าวจากบิลระบุเลยนะว่าอนาคตของอาเดเยมี่นั้นกำลังพบกับความที่ไม่แน่นอนอยู่ในเวลานี้ จากที่สัญญาของเขากำลังจะหมดลงในปี 2027 และตัวแทนของเขาต้องการที่จะให้สอดค่าจิตสัญญาเอาไว้ในครั้งนี้ปกติแล้วเสือเหลืองไม่ได้ใส่ค่าจิตสัญญาของนักเตะแต่ว่าการรายงานข่าวระบุว่าพวกเขาอาจยอมใส่ในเงื่อนไขดังกล่าวแต่ว่าต้องมีมูลค่าอย่างน้อย 80 ล้านยูโรแมนยูเองก็ทราบดีถึงสถานการณ์ที่อเดเยมี่กำลังพบและเมื่อเร็วๆนี้นักเตะก็หันไปใช้บริการของจอร์จเมนเดสเอเจนต์คนดังซึ่งเมนเดสมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับปีศาจแดงและก็ยังคงช่วยให้พวกเขานั้นคว้าตัวเบรนี่โยโรรวมถึงบาดิเอลอูกาสเต้ไปร่วมทีมทำให้เขานั้นจะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับโอกาสในการจะย้ายทีมของอเดเยมี่ในครั้งนี้ซึ่งบริเวณอาวาริมลงทุนไปเยอะแล้วนะฮะกับการปรับตัวของแนวรุกของพวกเขาเมื่อช่วงซัมเมอร์หลังจากที่เซ็นสัญญามาทิอุสคุนยาไบรอันเอมเบโบและก็เบนจามินเชสโกเข้าสู่ทีมด้วยค่าตัวรวมกันแล้วประมาณ214 ล้านปอนด์ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรจะได้ตัวมาหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสื่อเปิดเผยวิธีบอสเจ๋งตรงชัดยุติธรรมนะโดยมีการรายงานเปิดเผยถึงวิธีการทำงานของบริเวณอาโมริมกับบรรดาลูกทีมในช่วงปีที่ผ่านมานี่หน้าที่ของกุนซือแมนยูในครั้งนี้ซึ่งนอกเหนือจากการจัดการ แก๊งส่วนเกินอันโด่งดังของอาโมริมในช่วงซัมเมอร์แล้วกับบรรดานักเตะอย่างแอนโทนีมาคาบเรสฟอร์ดจาดอนซานโชไทเรลมาเลเซียและก็อาเรอันโดกานาโชความสัมพันธ์ระหว่างกานาโชกับอาโมริมนั้นเรียกว่าถึงขั้นแตกหักหลังจากที่แมนยูนั้นพ่ายต่อทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในรอบชิงชนะเลิศในยูโรปาลีกเมื่อเดือนพฤษภาคมโดยอาโมริมก็ได้แสดงความคิดเห็นถึงนักเตะชาวอาร์เจนตินารายนี้ในการที่ประชุมช่วงท้ายฤดูกาลแบบที่ไม่เอาไว้ตามที่ได้เห็นในพาดหัวข่าวช่วงเวลาดังกล่าวในครั้งนี้นะอย่างไรก็ตามมีการเปิดเผยว่ามีผู้เล่นอีกคนที่ตกเป็นเป้าหมายของหัวหน้าโค้ชปีศาจแดงเป็นพิเศษระหว่างการประชุมในครั้งนี้เรียกว่านักเตะคนดังกล่าวคือบาเนล อูกาสเต้ซึ่งเดอะแอตแลนติกรายงานข่าวบอกว่าอัลบาริมไม่พอใจกับทางด้านของระดับการทำงานของกองกลางรายนี้โดยระบุว่าเขาแทบจะไม่ใช่คนคนเดียวกันกับนักเตะที่เคยร่วมงานกันที่สปอร์ติ้งมาก่อนเลยอูกาเต้นั้นเคยร่วมงานกับทางด้านของอัลบาริมมาก่อนในปี 2021 ทีมยักษ์ใหญ่ของโปรตุเกสแต่มีการรายงานข่าวบอกว่ากุนซือชาวโปรตุเกสเองนั้น กำลังผิดหวังกับผลงานของแข้งจอมโหดในอังกฤษที่ย่ำแย่ซะเหลือเกินและมีการรายงานข่าวบอกว่าเขานั้นชี้ให้เห็นถึงอัตราการทำงานที่ลดลงโดยเชื่อว่าอูกาเต้วินัยยอนปล่อยตัวมากเกินไปและก็เสริมมาว่าเขาเนี่ยแทบจะจำไม่ได้ว่าเป็นนักเตะคนเดียวกันกับทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนที่นำตัวมาหรือไม่ ซึ่งคำวิจารณ์ของอาโมริมมีผลต่อนักเตะชาวอุรุกวัยรายนี้ได้รับการพูดถึงจากทั้งทีมแมนเชสเตอร์เลยและหากพิจารณาความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ของทั้งคู่ที่สปอร์ติ้งแสดงให้เห็นแล้วบอกว่าอาโมริมมีความหนักแน่นและก็ยุติธรรมในการประเมินผลงานซึ่ง The Atlantic รายงานเสริมบอกว่าอาโมริมเนี่ยชอบการรับฟังความคิดเห็นแบบกลุ่มแบบนี้มากกว่าการเข้าไปคุยกันแบบตัวต่อตัวอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีผู้เล่นบางคนต้องการคำแนะนำที่ปรับแต่งให้เหมาะสมแต่อาโมริมเชื่อว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดในสนามฝึกซ้อมและเชื่อว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในทีมตัวจริงควรจะแสดงผลงานออกมามากกว่านี้ให้เขาเห็นว่าทำไมพวกเขาถึงสมควรจะได้ลงเล่นในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้นะผมเรียกว่ามานูเอล อูกาสเต้ล่างทองนะฮะแต่เป็นทองในแบบที่ไม่ดีนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรไงเมื่อปาร์เกอร์เฉ่งแรงเลยนะดาโรทำพลาดบ่อยครั้งเหน็บมัวแต่ไฮไฟไม่สนใจเล่นบอลเลยโดยพอปาร์เกอร์อดีตแข้งแมนยูเฉ่งแรงเลยก็ว่าได้เมื่อดิโก้ดาโรทำพลาดบ่อยครั้งเหน็บมัวแต่ไฮไฟและไม่สนใจเล่นบอลซึ่งพอปาร์เกอร์อดีตแข้งแมนยูออกโรงตำหนิดิโก้ดาโรทเป็นชาวโปรตุเกสของทีมปีศาจแดงว่าทำผิดพลาดบ่อยจนเกินไปพร้อมกับเหน็บแรงว่าเจ้าตัวนั้นสนใจไฮไฟกับเพื่อนมากกว่าทำหน้าที่ของตนเองให้ดีโดยดาโรดนั้นซึ่งย้ายมาอยู่กับแมนยูตั้งแต่ช่วงปี 2018 ตอนอายุ 19 ปีถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่อยู่กับทีมมานานที่สุดและก็เป็นหนึ่งในขุนพลสำคัญของรูเบน อาโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสโดยมีเพียงแค่บรูโน่ ฟอร์นันเดสที่ลงเล่นมากกว่าเขาในฤดูกาลนี้เจ้าตัวมักได้ออกสตาร์ตตำแหน่งวิงแบ็คขวาและบางครั้งก็ถูกโยกไปเล่นฝั่งซ้ายโดยที่ฤดูกาลนี้เขาได้ลงตัวจริงต่อเนื่องในเกมที่ชนะซันเดอร์แลนด์ลิเวอร์พูลและก็ไบรตัน3นัดติดต่อกันแต่ว่าในเกมพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนดาโรดเองนั้นทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังและก็ถูกดรอปจาก 11 ตัวจริงในเกมถัดมากับสเปอร์ดาโรดเองมักจะถูกจับภาพได้ในจังหวะที่เจ้าตัวนั้นคอยให้กำลังใจและก็ไฮไฟว์กับเพื่อนร่วมทีมหลังจากที่ช่วยการป้องกันประตูสำคัญโดยเจ้าตัวเคยพูดว่าพวกเราเนี่ยกองหลังไม่ได้ยิงประตูบ่อยนักจังหวะแบบนี้นี่แหละมันเหมือนคือประตูเล็กๆของเราในช่วง 90 นาทีเราเลยฉลองกันมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่ปาร์เกอร์กลับไม่เห็นด้วยโดยที่ระบุต่อไปบอกว่าการไฮไฟว์มันไม่ได้ช่วยให้ทีมชนะนะปาร์เกอร์ได้กล่าวกับเมโทรพันยูเบสบอกว่าดาโรดเนี่ยทำผิดพลาดมากจนเกินไปผิดพลาดโดยไม่จำเป็นเขาสนใจจะไฮไฟว์กับคนอื่นหลังจากที่แท็กเกิลได้มากกว่าจะทำหน้าที่ของตนเองให้ดีซะอีกการไฮไฟว์ไม่ได้ทำให้คุณชนะเกมฟุตบอลในครั้งนี้หรอกนะเพราะในตอนที่คุณกำลังไฮไฟว์อยู่นั้นบอลอาจจะเด้งกลับมาไปให้คู่แข่งยิงประตูด้วยซ้ำไป ไฮไฟได้ตอนพักครึ่งหรือว่าจบเกมก็พอแล้วดังนั้นตอนนี้ผมไม่คิดว่าดาโลต์นั้นไว้ใจได้เลยเขาไม่มีคุณสมบัติมากพอในจังหวะสุดท้ายเกมรับก็ไม่ดีสมาธิก็หลุดบ่อยเคลียร์บอลก็แย่มากนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลใหญ่ในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ